สวย
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับใน quarter สุดท้ายนะครับของบาสเกตบอลคู่สุดท้ายใน quarter สุดท้ายนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ไม่ rebound บอลได้โดยแมนนะครับ
ไอ้เหี้ย ไม่ช่วยเลยเว้ยไม่ลงมาช่วยเลย
นี่ฮะ แม่แล้วขึ้นนำแล้วนะครับสำหรับไอรดานะครับ
ตอนแรกไอดาไม่เหมือนจะชนะขาดนะไปมาตามอะไรวะ ถ้าเจอแฟตไฟสงสัยขาด
โอ้โหลูกนี้สวยงามครับ3คะแนนครับไล่มา
แน่นอนว่ะ
ไม่ไล่แล้วออกนำแล้วเลยมั้ง
เขาโดดเข้ามาใช่ไหม ถึงไม่เป่า ใช่ไหม
ดูคะแนนลูก49-47นะครับ นี่ฮะ
จังหวะมันเร็วอ่ะมัน
49เท่ากันครับ
มันไวจังหวะ1-2มันไวมันไม่ใช่ปล่อยเร็ว
โอ้โหนี่
จังหวะ1-2มันเร็ว
quarter สุดท้ายนะครับ เป็นตายเท่ากันนะครับตอนนี้นะครับคะแนนทั้งสองทีมนะฮะ
ยิงลูกเคาะนะล้วงไม่ทันอ่ะ
โอ้โหนี่
โดนแม่ ที่บาบอลเป็นเขาโอ้โหลูกมือครับยังอยู่โอ้โหโดนแล้วลูกนี้ อีลูกคุกคิกโดนเลยฮะ
ไม่ได้
อะไรนะ
บอลสองสู้คนข้างหลังไม่ได้
อย่างเงี้ยเจอแฟตไฟขาด แฟตไฟกินขาด
แต่ไฟตามบอลโคตร
ขึ้นไปนำอีก2 คะแนนครับของ
เก็บบอล 3-4 turn ต่อเกมอ่ะ ได้ 3-4 turn ต่อครั้งนึงอ่ะสบายอ่ะเอาจนลงอ่ะ
ได้ฮะลูกนี้
คือทุกตัวตามบอลหมดเลยบอล
ก็ 2
เก็บ
เซนเตอร์
คะแนนนะครับนะฮะอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ
บอล ปีกมันบีบตัวเลยมันบีบมาเอาบอลมันสวย ไอคนจับบอลเนี่ยมันบีบเข้ามันไม่ฟาวด้วยก็บีบ
ดูกันสนุกสนุกนะครับคู่นี้นะครับนะฮะ
โอ้เลยฟาวล์ครับ
แม่
ฟาวล่างฟาวล่าง มันตีมืออะตำรวจตีมือ
บอกผมไม่ฟาวบอกผมไม่ฟาวไม่ฟาว
ดูไม่ทันว่าใคร
มีคนตีมือเห็น
มันเหมือนจะเหมือนคู่เมื่อกี้เหรอพี่เอ
ฮะ นี่ถ้าต่อเวลากูกลับบ้านเลยกูไม่ดูแล้วนะกูไม่ดูแล้ว
โอ้โหเนี่ยครับโอ้โห
51เท่ากันครับ
เป็นอะไรที่แบบโอ้โห บางที ตั้งแต่คู่เมื่อกี้ที่เราคิดว่าไม่มีอะไร
ใช่โคตรมันเลย
เพราะเป็นพี่น้องกัน
ถือว่ามีอะไรนะคุณ
มาถึงคู่นี้ก็เป็นเหมือนพี่น้องกันฮะ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแต่อย่างเงี้ยฮะ โอ้โห เจ็ดโอ้โห ขึ้นนำแล้ว
โอ้ยลูกนี้น่าฟาวนะ
โอ้โหโดนเลย โอ้โหลูกนี้ไม่ได้เลยฮะ
นี่ฮะไม่น่าพลาดลูกนี้เสียเองนะไม่เป็นไรครับนะ
การเล่นบอลนี่
ก็ เข้าใจนะ
เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคฟาวล์ตรงนี้นะฮะเป็นการ เยาะเย้ยคู่ต่อสู้
ก็
ใครเยอะ
จะได้ลูกโทษด้วยและได้ส่งบอลด้วยนะฮะ
ครับผมถูกต้องฮะตรงนี้ โอเคโอเคนะฮะ นะขึ้นมา ดูกันต่อดูกันต่อนะครับ นะในเกมกีฬามันก็จะมีอะไรที่มัน
ใช่ใช่ใช่
มีแรงกดดันหลายๆอย่างเนาะ
ไม่เป็นไรก็เข้าใจกันนะฮะดูเกมอย่างเดียวนะฮะสนุก
ครับผม
ดูกันต่อนะครับ คะแนนตอนนี้
โอ้ลูกตัดได้ตัดได้แล้ว
แม่ดูนี้
ๆเนี่ยไม่เก็บได้ทุกลูกเลย
มาแล้วครับฉีดมาอีกทีหนึ่ง ลงหนึ่งจังหวะ แหมได้ฟาวล์ลูกนี้ครับลูกนี้ได้ฟาวล์ลูกนี้ <laughs> ก็เป็นคนที่จริงจังกับเกมอะบางที นะ บางลูกบางจังหวะนี่เราอาจจะ <laughs>
อายุไม่เยอะเบอร์9นึกว่าแก่แล้ว
ก็ สนุกเกมนะฮะสนุกเกมอย่างเดียวบางครั้งนี่ต้องแก้ตัวแทนน้องๆด้วย
ใช่เพราะบางทีมันเกมมันกดดัน
คือเกมมันพาไป
เกมมันพาไปฮะผม
เกมมันพาไป นะฮะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่ จบเกมก็จูบปากกันเหมือนเดิมฮะแต่ว่าจุดดีของน้องๆคือว่า
จูบปากกันเหรอพี่
จูบปากเลย
จูบปากเลย
เวลาที่กรรมการ
ถ้าจะจูบปากกันเนี่ยกรรมการอยากจูบด้วยได้ไหม <laughs> ครับผม
ก็จริงๆแล้วเกมมันค่อนข้างของบาสเกตบอลค่อนข้างสูงครับพี่ครับ
ครับผม
แต่จริงเมื่อกรรมการก็สุดเท่านี้ฮะโอเคฮะ
ครับ
อ่ะดูต่อครับทีมพี่ทีมน้องครับ นะฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ทีมพี่ทีมน้องพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
ก็พี่ก็เชียร์ให้มันสนุกนะฮะแต่ว่าก็เอาใจทั้งสองทีม
แล้วก็โอ้โหเดือดทุกคู่เลยทีมพี่ทีมน้องเนี่ย
สนุกพี่ไม่ถือว่าเดือดนะพี่ถือว่ามันเป็นแค่จังหวะชั่วคู่
อ๋อเป็นจังหวะนะเป็นจังหวะนะโอเคนะฮะ
จังหวะชั่วคู่บอลเกมมันพาไปครับนะฮะ
อ่ะมาดูลูกนี้ของสิทธิ์นะฮะโทฟิโทอะ โอ้ย
แม่
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ นี่ก็เป็น quarter ที่4นะ quarter สุดท้ายแล้วนะของคู่นี้นะฮะ เกมก็ยังคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ แม่ rebound บอลเป็นของแมนครับแมนมาที่สิทธิ์มาขึ้นไปครับสิทธิ์แน่ได้ฟาวล์ตรงนี้ครับ ไม่โดนบอลแต่ตีมือเต็มๆ
เฮ้ย เฮ้ย ใครเอาไอ้ชนออกไปไกลๆถูหน่อยดีวะ แม่งเสียงดังกว่าไมค์กูอีก นะฮะอ่ะ
กันเหมือนกันไม่อยู่ไอ้ตัวนี้
ก็
ไม่ลง
นะไม่เป็นไรครับตั้งใจใหม่ครับ
โอ้โหลูกนี้เดี๋ยว rebound บอลเป็นของปิ้นฮะ ของไอราดาถ่ายมาครับ
บอลยังอยู่ในมือไอราดานะฮะ
ครับผม โอ้โห
โอ้นี่ครับพลาดเองตรงนี้
นี่ปล่อยบอลไปนี่นะฮะ rebound บอลเป็นของไอราดาครับมาแล้วครับไอราดามาโอ้โห ทำอีกทีนึงโอ้เอาจนได้ครับแต่ปิน ตามไป follow จะได้ฮะ rebound บอลครับปล่อยออกเลยฮะลูกนี้ quarter สุดท้ายแล้วตอนนี้ฮะ
ไอ้นัทอะ
กับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณกี่นาทีฮะ
ไม่จ่ายเลยมัน
ทีมงานเทคนิคฮะ เท่าไหร่ฮะ
ขนาดตอนอยู่
เหลือเฟือครับเวลาเหลือเฟือนะฮะ
ก็ยังเล่นเยอะเกิน
ครับผม
สำหรับตัวจ่ายแต่มันลงบางทีมันยิงลงมันนั่นลงก็พูดไม่ออก
คะแนนเท่านี้ไม่มีผลเลยนะฮะ3 คะแนน แม่
rebound บอลโอ้ ลูกนี้ครับแม่หลุดมือครับปินนะ
บอลมันลื่นครับบอลลื่นบอลลื่น
บอลเลื่อนเปลี่ยนบอลไหมเปลี่ยน
แม่งเล่นเยอะกว่าตัวอื่น
เล่นต่อครับ
อยู่ที่โดงฮะโดงนี่ จ่ายเข้าไปเข้าไม่ได้ต้องออกมาก่อนนะ แม่แน่นเหลือเกินนะ แม่พยายามไปทิปลงยังไม่ได้ฮะลูกนี้ มาที่ ลูกนี้ได้ฟาวล์ลูกนี้ฮะ
อย่างนี้สู้อะไรได้ไม่ได้
พี่ป๊อปเอาไอ้ชนไปเก็บข้างหลังให้นะ
สไลด์ดีสไลด์บอลดี
<laughs> และ
ไม่ได้นะครับนะฮะแม่ลูกนี้ แม่ลูกโทษนี่
สวย
นี่ครับ
เก็บไปหนึ่งคะแนนนะ
หนีไป1คะแนนนะครับตอนนี้อาราดา
ครับผมไอรดาฮะขึ้นไปเป็น ตรงนี้ฟาวล์ตรงนี้ฮะ ครับผม
52-56นะครับแม่วันนี้
ครับผม
เป็นวันที่ไอรดาขนมาค่อนข้างเต็มทีมเลยนะ
ครับผม
อ่ะดูต่อนะครับ
ตอนนี้คนเบื้องหลังต้องระวังเรื่องของการฟาวล์ตอนนี้โอ้โหนะ ต้องดูฮะ วิธีการเล่นนี่ก็ ทำชูฮะตรงนี้บิ๊กครับ เอ๊ะตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้สวยงามตรงนี้
นี่ฮะ
สวยโคตร จังหวะเขาแม่งสวนเข้าไปเลยอ่ะสวยโคตร แม่งจังหวะโคตรดี
นี่ครับง่ายๆครับสวยงามครับ
อีก 2 คะแนนนะ ไม่มีเบาแล้วป๋า ตอนนี้
ในสนามนะครับไม่มีเบานะครับในสนามนะเต็มที่กับเกมนะครับนะฮะ
เต็มที่ฮะตอนนี้ เต็มที่กับเกมนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะ เป็นพี่เป็นน้องกันแต่เต็มที่กับเกมฮะ โด่งครับ ตัดบอลมาได้โด่งขึ้นเองมาฮะ อีกแม่ตรงนี้ ยังอยู่ฮะ
แหมลูกนี้เพื่อจะแม่ยังไม่ได้ครับลูกนี้
ยังไม่ได้ฮะแม่ รีบาวมาเป็นของไอราดาฮะ ขึ้นวางอีก2คะแนนโอ้โห
จังหวะมันดีมากอ่ะ
หนีไปแล้วนะครับ60 60 54ครับ
จังหวะสวยนะ
มันลื่นมาก เนียนตา
ไอ้เคาะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนจังหวะ
บิ๊กครับบิ๊กถ่ายมาที่พี่หมอ3คะแนนไม่ลงแล้วหรอก พี่บาบอลเป็นของปิ้นฮะปิ้นถ่ายมาที่ สิทธิ์ถ่ายมา อุ้ย ไม่ใช่ฮะแต่ว่า
เป่าแล้วครับเป่าแล้วครับตามนั้นครับตามนั้นครับ
ไม่ใช่ผมฮะแต่ว่าเป็นคนอื่นนะ
ตามนั้นครับ
ใช่ชัดๆเลย
เออครับผมโอเค
ตามนั้นครับตามนั้นเอาใหม่
เอามา เออ ครับผมทำอธิบายแล้วโอเคนะครับ
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
นะก็
ชัดเจนครับ ก็
บางทีเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็แบบว่าเราเล่นเต็มที่
ใช่
บางทีเราก็
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่สนุกนะฮะแล้วก็ แหมค่อนข้างที่จะ
เหมือนคู่เมื่อกี้
ทุ่มเท
พี่น้องเหมือนกัน
ทุกอย่างอธิบายได้ถามได้นะฮะสงสัยได้นะฮะแต่ว่า
บิ๊กเนี่ยวัดกันได้
ก็ชัดเจนนะชัดเจน
นะ
การตัดสินของกรรมการถือว่าชัดเจนสุด
ก็ ขอให้ คำตัดสินของกรรมการเนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะกันนะฮะ
ครับ
ครับผมคือเราพยายามย้ำตลอดว่าการตัดสินของกรรมการเนี่ยคือว่าเป็นที่สุดแล้วนะ
มาดูต่อดีกว่า
ดูต่อดีกว่าฮะ
เวลาเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
กับคะแนนที่เหลืออยู่นะฮะ
ครับผม กรรมการนี่ไม่เคยเข้าข้างใครอยู่แล้วฮะ
ใช่ไม่เหมือนนักพากย์ครับ
นะ มันนักพากย์นี่ก็
นักพากย์นี่แม่งโคตรลำเอียงเลยนะ
เหรอ
ครับดูต่อครับนะฮะ
ครับผมดูต่อฮะบอลของคนเบื้องหลังฮะ
จังหวะซ้าย
นะ พี่หมอ3 คะแนนไม่ได้ลูกนี้ครับ rebound บอลเป็นของสิทธิ์ฮะ
เนี่ยพอ
สิทธิ์มาถ่ายมา
บาสนำจะเล่นง่ายนะครับนะ
สิทธิ์ถ่ายมาครับ ลองหนึ่งจังหวะได้ไหม แม่ลูกนี้เข้าคงเข้าขาหลุดไปฮะเสียบอลนะ turnover ฮะเป็นของคนเบื้องหลัง ดีถ่ายมาให้ครับดีขึ้นฟึบไม่ให้ลูกนี้ปัดออกมาครับ
ไอ้ยอมแม่งตัวใหญ่
ลงไม่ลง
เลยฮะลูกนี้
เลยครับ
เป็น โอเคนะเป็นบอลของ
กรรมการ
คนเบื้องหลังฮะ
มันแตะพร้อมกันมั้งพี่ อยู่ต่อหน้า
พี่หมอ
นี่ quarter สี่อ่ะ อ้าว ไม่น่าเปลี่ยนหรอก
นาที25หรือเวลาเหลือเฟือนะครับ
กูไม่น่าเข้าข้างแฟตไฟเลยตอนที่ภาพบรรยายเมื่อกี้นะ
แต้มมันไม่แน่ เปลี่ยนไอ้น้องนั่นออกเอาไอ้แอคเข้ามา
โอเคครับแมนฟาวลูกนี้ฮะ ถึงพูดครับลูกนี้ rebound บอลเป็นของใครฮะ ยังเป็นของไอราดาครับมาที่ปิ้นถ่ายมาที่แฮกครับ แฮกนี่ ถ่ายมาที่แมนสิทธิ์ครับโอ้โห ลูกนี้ฟาวลงด้วยฮะ โอ้โห
เขาโดดไปเอาโดดไปเอาใช่ไหม
ครับผมตรงนี้เป็น
จับบอล
three point play ลูกนี้ฮะ
มันเร็วมากนะ
ได้บอลได้หนึ่งลูกฮะ
เขาเรียกลักเก้าเขาเรียก
หมายเลข 9นี่คือสิทธิ์ฮะสิทธิ์ดุสิตนะ ดุสิตธานีคนนี้ฮะอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตฮะ
เดี๋ยวจะมีเป่าชดเชยป่ะ จะมีเป่าชดเชยป่ะ
แบ่งคะแนนไปเรื่อยนะครับไอรดานะครับ
ไปเรื่อยฮะโอ้ผมก็ไม่แหม quarter นี้เหมือนเดิมฮะต่อฮะ โอ้โหหลุดมือฮะลูกนี้
แม่เนี่ย
พยายามจ่ายมาเป็นไงฮะลูกนี้ โอ้โหลูกนี้24ครับสต็อกครับ โอ้ลูกนี้ต้องตีฮะ <laughs> หลายคนทำไมต้องตีฮะ
ต้องตี
เพราะว่าเพื่อต้องให้หยุดเวลา นะ คนเชียร์นี่เยอะเลยแม่
จริงจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าคนเชียร์ไม่เท่าไหร่ไอ้แฟตไฟเนี่ยครับผมแฟตไฟอ่ะ
ไอ้แฟตไฟนี่ไม่ใช่คนเชียร์ครับเป็นคนเล้าครับผม
แม่งคนเล้าเลยนะฮะไอ้แจม
เดี๋ยวนัดต่อไปเดี๋ยวผมเชียร์เล้ามันบ้าง
นะฮะ ก็สนุกกับเกมนะสนุกกับเกมอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น
ครับผม
นะฮะ โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะ
เอา
นอก